สวัสดีค่ะพบกับอาจาร,รย์กบกุญแจชีวิตผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาวกับคลิปรู้ทันดาวรู้ทันดวงในเดือนมิถุนายน2563ค่ะในเดือนนี้จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าจันทรุป,ปราคาและสุริยุป,ปราคาถึงสองครั้งด้วยกันค่ะสำหรับบุคคลโดยทั่วไปเนี่ยการเกิดสุริยุป,ปราคาหรือจันทรุป,ปราคานั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะแต่สําหรับนักโหราศาสตร์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะโดยในปูมโหนเรามีการพูดถึงสุริยุป,ปราคาครั้งประวัติศาสตร์นั่นก็คืออ,อในวันที่18สิงหาคมปีพศ2411ในคราวนั้นในหลวงล้นเก้ารัชกาลที่4ของเราพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงคำนวณปรากฏการทางสุริยุปราคาได้แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการคำนวณได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากโดยพระองค์ทรงคำนวณเอาไว้ก่อนล่วงหน้าถึงสองปีเลยค่ะว่าจะเกิดสุริยุปราคาที่บ้านว่าก,ก่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ทรงสเสด็จทอดพระเนตรพร้อมๆกับในหลวงล้นเก้ารัชกาลที่ห้า ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยในหลวงร้นเก้ารัชกาลที่ห้าของเรายังคงดำรนดำรงพยศเป็นเจ้าฟ้าจุลาลงกรณ์รวมถึงได้มีราชอาคันตุกะและข้าราชบริพารมากมายนะเข้าไปร่วมชมปรากฏการ์ด้วยซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยด้วยพระปีชาสามารถของในหลวงรุนเก้ารัชกาลท,ที่สี่ที่ทรงคำนวณ ปรากฏการ์นี้ได้อย่างแม่นยำเนี่ยท่านก็ได้รับการเทิดพระเกียรติให้ทรงเป็นบิดาวิทยาศาสตร์ไทยในการต่อมาและเหตุการณ์ในคราวนั้นเนี่ยในทางความเชื่อเชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ร้ายเพราะเมื่อพระองค์เสด็จกลับพระนครพระองค์ก็ทรงประชวรด้วยพระโลกไข้ามาลาเรียค่ะพร้อมๆกับเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ซึ่งในขณะนั้นก็คือ รัชการที่ห้านั่นแหละคะ่ะโดยมีเรื่องเล่ากันว่าในขณะที่ล้นก้าในหลวงรัชการที่สี่เนี่ยขณะที่ท่านทรงประชวรอยู่ท่านจะทรงถามถึงอาการอาการ,อาการพระประชวรของเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรโดยตลอดซึ่งทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ทรงต้องต้องเท,ทิทูลไปว่า,าพระอาการของของเจ้าฟ้าชายเนี่ย ดีขึ้นแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอา,อาการของของเจ้าฟ้าชายในขณะนั้นก็มีอาการเพียบหนะักพอๆกันกับทุงกระหม่อมพ่อเลยเแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเาจ้าฟ้าชายในขณะนั้นเนี่ยอายุยังไม่มากน่าจะราวๆสักสิบห้าปีก็ยังมีกำลังวังชาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็ทำให้รักษาโรค หายในภายหลังแต่ว่าในหลวงร้นเก้ารัชกาลที่สี่เนี่ยซึ่งมีอายุที่มากกว่าในที่สุดก็ทรงทรงสวรรคตในการต่อมาในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดโดยในหลวงร้นเก้ารัชกาลที่สี่เนี่ยท่านสวรรคตระยะเวลาห่างจากวันที่ไปชมสุริยุปราคาเนี่ย ประมาณเดือนครึ่งจากนั้นมาเมื่อเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาหรือเหตุการณ์จันทรุปราคาขึ้นก็จะมีการกล่าวตักเตือนกันอยู่เสมอว่าอย่าออกไปถูกแสงของคราดคราดในที่นี้สะกดด้วยคอควายรอเรือสละอาสอเสือคำว่าคราดเนี่ยหมายถึงจุดดำ ถ้าคลาดเกิดขึ้นกับพระจันทร์ก็จะเรียกจันทคขาดหรือจันทลุปราคาถ้าคลาดเกิดกับพระอาทิตย์ก็จะเรียกออสุริยุปราคาซึ่งมีความเชื่อกันว่าการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะมีความรุนแรงมากกว่าการเกิดจันทรลุปราคาและเมื่อเกิดเหตุการณ์ คลาดเหล่านี้เกิดขึ้นเหตุการณ์ร้ายเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ราวๆหนึ่งเดือนหลังจากวันที่เกิดคลาดโดยในเดือนมิถุนายนอินาย2563เนี่ยค่ะจะเกิดคลาดด้วยกันสองครั้งเลยโดยครั้งแรกเนี่ยเกิดในวันที่ห้ารอยต่อเข้าเช้าวันที่หกมิถุนายน ก็ในครั้งนี้เป็นการเกิดจันทรุปราคาค่ะเป็นจันทรุปราคาแบบเงามัวซึ่งหมายถึงการเกิดจุดดำหรือจุดคลาดเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนไม่เต็มดวงแล้วก็สมผุดกลางคลาดเกิดณเวลาสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีคลาดที่เกิดจะเกิดณราศีพิจิก จุดเกิดคลาดอยู่ที่22องศา21ลิตรค่ะจันทรุปร,ราคาในครั้งนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงกับชาวราศีพิจิกแล้วก็ชาวราศีพฤษภซึ่งถือว่า,อ,าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดจันทรุปร,ราคาโดยตรงโดยผลกระทบเนี่ยจะมีมากหรือน้อยมันจะแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับว่าองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดวงดาวณจุดต,ตั้งรับซึ่งอยู่ในราศีพิจิกและราศีพฤษภของแต่ละบุคคลนั้น,นองศาอยู่ในระยะของการเกิดจันทรุป,ปราคาหรือไม่หากองศาของลัคนากำเนิดหรือองศาของดวงดาวที่ตั้งรับในจุดราศีพิจิกและราศีพฤษภนั้นไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบสามองศาของจุดเกิดจันทรุปราคา หรือว่าในราศีพิจิกและราศีพฤษภเนี่ยไม่มีดวงดาวตั้งรับอยู่เลยอิทธิพลร้ายของจันทรุป,ปราคาก็จะเบาบางลงค่ะกเ็เกิดอีกครั้งหนึง่งในวันที่21มิถุนายน2563นี้ก็จะเกิดปรากฏการสุริยุปราคาชนิดวงแหวนโดยจุดเกิดสุริยุปราคาเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่6องศา13ลิกดาสมผุดเวลาเกิดคลาดเนี่ยเขารียกสมผุดกลางคลาดนะคะจะอยู่ที่เวลา13นาิกา40นาทีสุริยุป,ปราคาครั้งนี้จะส่งอิทธิพลกับชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนูซึ่งอยู่ในแนวระนาบของการเกิดสุริยุป,ปราคาคา่ะแต่หากองศาของลัคนากำเนิด หรือว่าดวงดาวที่จุดตั้งรับนราศีมิถุนและราศีธนูเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบสามองศาของจุดเกิดสุริยุปราคาที่หกองศาสิบสามลิบดาหรือในราศีมิถุนและราศีธนูเนี่ยคุณไม่มีดาวตั้งรับอยู่เลยอิทธิพลร้ายที่จะเกิดก็จะเบาบางลงคะ่ะทุกครั้งที่เกิดจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคา ตามความเชื่อในทางโหราศาสตร์ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลกับดวงชะตาของชาวรา,า,าสิบสองราศีไปอย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะโดยคราบที่เกิดขึ้นไปเกิดขึ้นในราศีใดและมีความหมายเป็นเช่นไรในดวงชะตาของคุณมันก็จะส่งผลวุ่นวายในเรื่องนั้นๆค่ะ ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมค่ะกำไรและผลประโยชน์จะสะดุดลงชั่วคราวจากอิทธิพลของจันทรุป,ปราคาและสุริยุปราคาในเดือนมิถุนายนนี้<อ>ก็ส่งอิทธิพลให้กับคนราศีกรกฎมีเหตุให้ต้องสะดุดกับลาบผลและกำไรที่ควรจะได้รับนะคะ หากการลงทุนของคุณมีความเสี่ยงหรือต้องใช้เงินลงทุนจํานวนมากก็ขอให้คุณคิดคข้ครวนให้รอบคอบและหากชะลอการลงทุนได้ก็ควรชะลอเอาไว้ก่อนค่ะฟังเรื่องของการเกิดจันทรุป,ปราคาและสุริยุป,ปราคามาช่วงหนึ่งแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าว่าฟังแล้วทําไมรู้สึกแย่จังที่จริงเรื่องดีๆของวันเกิดจันทรุป,ปราคาหรือสุริยุป,ปราคาก็ยังมีนะคะ โดยท่านอาจารย์จรันพิกุลอดีตประธานสภาหัวราจารย์สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติผู้ร่วงลับท่านกล่าวเอาไว้ว่าวันที่เกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเนี่ยหากเราทําการขอพรจากพระจันทร์หรือของเงินจากพระจันทร์เนี่ยจะเข้มขังได้พลังจากเทพพระจันทร์สูงมากเลยล่ะค่ะทีนี้เราจะขอพรอ,อย่างไรให้สมหวังในวันที่ 6มิถุนายนเอ่อซึ่งมันเป็นคืนลอยต่อของวันที่5นะคะวันที่5มิถุนายนลอยต่อกับวันที่6จะเป็นเลิกวันปุรณมีหรือเขาเรียกว่าวันจันเพนนั่นแหละค่ะพอดีในในวันเนี้ยมันเกิดจันทรุปราคาซึ่งก็ตรงตามตำราเลยว่าเป็นวันแรงเป็นวันที่เข้มขลังหากเราทำการขอพรจากพระจันทร์เนี่ย เราจะได้พรที่เข้มขังมากซึ่งจุดจันเทนเนี่ยจะอยู่ในเวลาตีสองสิบเก้านาทีก็เราสามารถทำการขอพอรได้บวกลบสิบสองชั่วโมงจากช่วงเวลาตีสองสิบเก้านาทีนะคะโดยวันขอพอรพระจันทร์เนี่ย ในแนวระนาบของการเกิดจันทรุปราคาค่ะมันเกิดในแนวระนาบของตัวราศีพิจิกแล้วก็ราศีพฤษภดังนั้นชาวราศีพิจิกและชาวราศีพฤษภที่อยู่ในแนวระนาบเนี่ยก็ถือว่าชาวสองราศีเนี่ยจะขอพอรได้เข้มขังมากเป็นพิเศษเลยนะคะพรที่จะขอเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านว่าเราควรโฟกัสขอเพียงข้อเดียว เพื่อที่จะให้เราโฟกัสกับเรื่องราวที่จะขอเนี่ยได้ดีเป็นพิเศษแต่ถ้าเรามีเรื่องราวที่ต้องการเยอะแยะไปไมปหมดเลยอย่างน้อยก็ควรสกรีนเรื่องมาอย่าให้เกินห้าข้อนะคะก็ไม่งั้นมันจะโฟกัสไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะหลุดโฟกัสทีนี้วิธีการขอพรจากพระจันทร์เนี่ยะจะต้องใช้อะไรบ้างก็มีหนึ่งเลยนะก็ต้องใช้ทูบสิบห้าดอก ซึ่งเป็นตามกําลังของพระจันทร์ค่ะสองก็เทียนสองเล่มสามก็ใช้ดอกไม้มงคลตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปหรือถ้าใครจะใช้ตามกําลังของพระจันทร์คือใช้จํานวนสิบห้าดอกก็ได้เช่นกันค่ะหรือว่าจะเอาตามแต่สะดวกที่หามาได้อันนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะคะเมื่อถึงเวลาทำพิธีก็ให้คุณจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งจะเป็นต่อหน้าพระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่องที่คุณมีอยู่ก็ได้ค่ะแล้วก็เริ่มต้นบทสวดด้วยบทชุมนุมเทวดาต่อด้วยบทสวดบูชาพระรัตนตรยัยแล้วก็ถ้าใครสมาทานศีลห้าได้ก็สมาทานศีลห้าด้วยนะคะแล้วก็ตามด้วยบทสวดที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยสวดบวสวดบทไหนได้ใช้บทไหนอยู่เป็นประจำก็นำบทนั้นมาสวดได้เลย ทีนี้มันมีข้อพิเศษอยู่ก็คือว่า,าบทสวดที่ควรสวดก็คือบทอภัยปริศหรือที่เขาเรียกว่าถายันทุนนะคะก็สวดสิบห้าจบก็จะเพิ่มความเข้มขังในการขอพรจากพระจันทร์ให้มีมากยิ่งขึ้นาจากนั้นเมื่อบทสวดมนครบหมดทุก,ทกบทที่ที่คุณสวดแล้วก็ให้แนะนำตนเองต่อเทวดาพระจันทร์ค่ะ ก็ให้แนะนําตนเองว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรเ,เป็นเพศอะไรเกิดบันเดือนปีเกิดเท่าไหร่อายุปัจจุบันเท่าไหร่แล้วก็คุณอยู่อาศัยที่ไหนคุณมีความประสงค์จะทําพิธีขอพรจากพระจันทร์เนี่ยจะขอพรเรื่องอะไรแล้วก็เรามีความเชื่อกันว่าพรที่เราขอไปเนี่ยจะสมเร็จสมปาถนาในเดือนนั้นละค่ะอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็ เห็นไหมล่ะคะว่าในวันที่เกิดจันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายๆนะคะเรื่องดีๆก็มีแล้วก็อีกอีกวันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นวันขอเงินพระจันทร์ค่ะอันนี้ตัวจันทร์กบเองเนี่ยจะเรียกว่าเคล็ดลับเป๋าตุงคือเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ นักโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความเชื่อกันอีกแล้วว่าวันของเงินพระจันทรน์จะหยุดที่จุดวันอมาวสีหรือที่เขาเรียกว่าจุดจันดับซึ่งจุดจันดับหรือจุดอมาวสีเนี่ยภาพตรงกับวันสุริยุปราคาขึ้นมาแล้วก็การขอพรก็จะเป็นไปแบบเข้มขังมากๆเลยละค่ะทีนี้ในในเดือนนี้ก็จะตรงกัน กับวันที่21มิถุนายน2563ก็เวลาเกิดก็จะประมาณ13นาฬิกา23นาทีก็จะเป็นจุดที่เกิดสุร,ริยุปราคาพอดีแล้วก็มีความเชื่อกันว่าถ้าเราจะขอพรเนี Demon ่ยเราก็ขอพรบวกลบ12ชั่วโมงจากจุดเวลา13นาฬิกา23นาทีนี่ละค่ะก็ในการเกิด สุริยุปราคาครั้งนี้แนวสุริยุปราคามันจะอยู่ที่ราศีมิถุนและราศีธนูดังนั้นาชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนูที่อยู่ในจุดแนวเกิดคาดเนี่ยเราก็ถือว่า,าท่านจะขอพรอขอเงินจากพระจันทร์ได้ได้เข้มขขังกว่าคนอของชาวราศีอื่นๆด้วยนะคะทีนี้เรามาดูสิ่งที่จะ ต้องใช้ในการขอเงินพระจันทร์มีอะไรบ้างก็ให้เตรียมไว้ห้าสิ่งที่จะต้องใช้นะคะหนึ่งเลยก็คือทูบสิบห้าดอกก็คือเป็นของตามกำลังของดาวจันทร์นั่นแหละค่ะสองคือเทียนสองเล่มสามดอกไม้มงคลสองชนิดขึ้นไปก็ถ้าจะเอาตามกำลังพระจันทร์ก็สิบห้าดอกค่ะหรือว่าเราจะเตรียมตามจำนวนตามแต่สะดวกที่เราหาได้ก็ได้ สี่กระเป๋าสตังค์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำห้าก็คือเงินค่ะหามาได้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะหามาได้เลยนะคะซึ่งเงินในส่วนที่จะนำมาทำพิธีเนี่ยเขาจะห้ามใช้ไปอย่างน้อยอะ่ะ24ชั่วโมงดังนั้นคุณควรจะเตรียมเงินออกเป็นสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือ,เ,อ,อเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตัง จะไม่ใช้24ชั่วโมงเนี่ยแล้วส่วนที่มีความจําเป็นจะต้องใช้เนี่ยก็ให้คุณแยกแยกไว้ต่างหากในวันนี้ขอให้คุณทําเรื่องที่แต่เป็นมงคลนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าพยายามพยายามอย่าไปทะเลบบาะเบาะแว้งอะไรกับใครอย่าไปหัวร้อนอะไรกับใครแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยงดให้ผู้อื่นยืมเงินแล้วก็ พยายามถ้าเราเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยพยายามหลบลี่หนีหน้าหน่อยอย่าให้ใครมาทวงหนี้เราได้แล้วก็ถ้าเรามีเงินอยู่แล้วในวันนั้นเราอยากจะไปใช้หนี้ใช้สินใครเนี่ยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปใช้หนี้สินใครก็เออเรามีความเชื่อกันว่าถ้าเราทำอะไรร้ายๆไปในในในวันที่เกิดสุริยุป,ปร,ราคาเนี่ยเราก็จะโชคร้ายไปเลยค่ะหนึ่งเดือนแต่ถ้าเรา ทําอะไรที่มันเป็นดีๆอย่างเช่นการของเงินพระจันทร์เนี่ยเราก็จะโชคดีมีเงินฟูนั่นในกระเป๋าเนี่ยเรียกมีมีเงินเต็มเ,เป๋าเป๋าตุงเลยแล้วกันอย่างน้อยเปนหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันทีนี้เมื่อถึงเวลาทําพิธีก็ให้เราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาจะเป็นต่อหน้าพระพุทธรูปหรือว่าต่อหน้าพระเครื่องที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะก็เริ่มต้นด้วยการ สวดบทชุมนุมเทวดาตามด้วยบูชาพระรัตนตรยัยถ้าใครสมาทานศีลห้าได้ก็สมาทานศีลห้าด้วยตามด้วยบทสวดที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละสวดบทไหนได้ก็สวดบทนั้นเลยและเพิ่มความเข้มขลังในการของเงินพระจันทร์ด้วยบทสวดอภัยปรลิศหรือที่เขาเรียกว่าคาถายันทุนนั่แหละค่ะสวดสิบห้าจบก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มขลังให้กับ ให้กับการของเงินพระจันทร์ได้ดียิ่งขึ้นจากนั้นก็ให้คุณแนะนําตัวเองกับเทวดาพระจันทร์แล้วก็เทพพายดาทั้งหลายที่คุณได้อัญเชิญลงมาว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรเพศอะไรเกิดบันเทิงปีเกิดอะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็คุณพักอาศัยอยู่ที่ไหนคุณมีความประสงค์จะทําพิธีของเงินจากพระจันทร์ แล้วก็จากนั้นคุณก็เอาเงินที่เตรียมไว้เนี่ยใส่กระเป๋าสตังค์ซะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขออธิษฐานตามที่คุณปรารถนานั่นแหละโดยสิ่งที่คุณขอนั้นนะ่ะคุณควรจะเอ,อขอแบบเป็นความลับของคุณนะไม่ควรจะไปกระโตกกระตากบอกใครแล้วก็สิ่งที่ขอนี่มันควรจะเป็นไปได้แล้วก็ควรจะอยู่ในกรอบสีกลกรอบธรรมไม่เอ,อไม่ไปผิด มไม่ไปผิดอะไรกับใครหรือผิดกฎหมายอะไรกับใครอะเนาะแล้วก็จากนั้นก็คือเอากระเป๋าสตางค์ที่คุณทําพิธีของเงินพระจาจาร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยวางไว้บนพานหรือว่าในที่อันควรก็คือกระเป๋าสตางค์นี่ถือว่าเป็นของสูงเนาะเราไม่ควรจะวางไว้ละเก,ลกะละกะเนี่ยแล้วก็ควรจะเอาไว้ในที่ที่เหมาะสมนั่นแหละค่ะ แล้วก็วางไว้ในจุดนี้อย่างน้อย24ชั่วโมงก็คืออย่าเพิ่งใช้เงินเพราะว่าเราแยกเงินส่วนที่จําเป็นมีความจําเป็นในการใช้ชีวิตประจําวัน,เ,นเอาไว้แล้วต่างหากตรงนี้เราจะทําพิธีพอพ้น24ชั่วโมงแล้วแล้วก็ไปเอากระเป๋าสตางค์เรามาใช้ได้เป็นปกติในส่วนของการของเงินพระจันทร์เนี่ยเรามีความเชื่อว่าเราเมื่อทําพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเงินทองของเราเนี่ยจะมีใช้บริบูรณ์ไปอย่างน้อยหนึ่งเดือนเลยละคะ่ะ ในช่วงนี้หลายคนก็ได้รับพิษภัยของไวรัสโควิด -19 ก็อาจารย์กบก็ขอนำเคล็ดลับการขอพอรพระจันทร์แล้วก็เคล็ดลับการของเงินพระจันทร์มาแบ่งปันให้ทุกคนนำไปใช้กันนะคะก็ใครนันเคล็ดลับนี้ไปใช้ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลามาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภทางการเงินอยา่างเพี้งง่ายกันทุกคนเลยนะคะถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์กบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ในคลิปถัดๆไปนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามฟังจนจบเลยนะคะขอบคุณค่ะ